สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับนกนะคะซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยวันนี้มาด้วยสองสีที่แบบสีสันสดใสสวยงามจี๊ดจ๊าดมากค่ะผืนแรกเลยที่เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่นะคะ สีเขียวค่ะ บ้านไหนต้องมีสีเขียวทุกหลังค่ะ นี่นะคะ พิเศษตรงไหนสมัยก่อนที่นี่จะมีสีเขียวทุกหลังแต่เป็นซิ่นตะวาสีเขียวนะคะ แต่อันนี้เป็นงานจกไหมค่ะจกไหมด้วยสีเขียวนะคะ โดดเด่นค่ะ สีเขียวแล้วจกด้วยสีเหลืองทองทำให้ซิ่นมีความโดดเด่นแล้วก็ต่อหัวด้วยสีแดงนะคะ หัวแดงแล้วก็เชิงแดงค่ะ เป็นไม่ใช่ของแปลกนะคะ เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ ส่วนลายเชิงที่นี่เป็นผืนนี้นะคะ เป็นลายน้ำอ่างค่ะ สลับด้วยสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะงาน แล้วดอกหมี่ก็เอกลักษณ์ที่เป็นแบบดั้งเดิมค่ะ เป็นสีเหลืองทองแล้วก็ใส่จุดด้วยสีดำนะคะ เพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับเชิงซิ่นนะคะ เห็นไหมคะ เวลาใส่นะคะ ก็จะงดงามสวยแบบนี้ค่ะ เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ สีนี้ทุกคนต้องมีไว้สวมใส่ค่ะ งานสวยไม่แพ้หลายๆผืนที่ได้ชมมานะคะ ขอบอกว่าอันนี้เป็นงานจกไหมนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีความเงาวิบวับวิบวับวิบวับสวยงาม เดี๋ยวนกให้ชมอีกผืนนึงค่ะ สีแดงสดใสค่ะ นี่ค่ะ สีแดงค่ะ อันนี้ลาย12หน่วยตัดนะคะ งานลาย12หน่วยตัดนะคะ ผืนนี้ก็จะสดใสตัวสีพื้นสีแดงจกด้วยไหมสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็จะสร้างความโดดเด่นเงาเงาวิบวิบวับวับนะคะ แล้วก็ต่อเชิง ลาย 12 หน่วยตัดทั้งผืนนี้เป็นงานจกมือนะคะ จกมือทั้งผืนค่ะ เห็นไหมคะ นกให้ดูความงดงามความสวยใกล้ๆค่ะ แล้วช่างผืนนี้นะคะ ขอบอกว่าผืนนี้ก็จะมีนี่ลูกเล่นของช่างนะคะ ก็จะใส่สลับสีกันเห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลฟ้าม่วง น้ำตาลฟ้าม่วงก็เหมือนเราแบบว่าเนรมิตลูกแก้วนะคะ อันนี้เป็นลายดอกหมี่แต่ว่าใส่จุดตรงกลางให้มีความสวยโดดเด่น แล้วตรงกลางของลาย 12 หน่วยตัดเขาก็ใส่สลับสีเห็นไหมคะ ชมพูเขียวฟ้า ชมพูเขียวฟ้า นี่นะคะ สวยไหมคะ อยากบอกทั้งสองผืนนี้เป็นงานทำมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ งานสวยค่ะ งานงาม งดงามไม่เหมือนใครค่ะ กว่าจะได้ออกมาแต่ละผืนใช้เวลาไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้นกในการกดถูกใจหรือกดแชร์นะคะ คลิปของ ผ้าสุโขทัยให้คนที่อื่นได้รู้จักความงดงามของซิ่นบ้านเราค่ะ ตอนนี้คนทำ รุ่นเก่าๆเริ่มน้อยลงแล้วคนรุ่นใหม่นะคะ เริ่มศึกษามากขึ้นเพื่อไม่ให้วัฒนธรรม ในการทอผ้าบ้านเราได้สูญหายไป ภายในอนาคตภาคหน้านกก็เลยแอบเก็บซิ่นงามๆที่นกได้สัมผัสได้จับจองมาอาจจะเป็นซิ่นใหม่บ้างซิ่นเก่าบ้างเอามาให้คนได้ชมกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ สนใจอยากได้ผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ติดตามได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองหรือ ทักไลน์นกมาก็ได้ค่ะ นกจะให้ ID ไลน์ไว้นะคะ ใน คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกในการหาซิ่นงามๆให้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ